ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ งวดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สี่สาม สี่สาม รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดแปด เจ็ดแปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด รางวัลเลขห้าตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์แปด ห้าสี่สาม ศูนย์แปด ห้าสี่สาม รางวัลเลขห้าตัวบน เลขที่ออก หนึ่งสี่สี่เจ็ดแปด หนึ่งสี่สี่เจ็ดแปด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติ งวดวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้นะครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกับผลหวยฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ